สวัสดีครับ พบกับรายการ Real Review นะครับ ในคลิปนี้พิเศษมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่า AdminPong เนี่ยจะมารีวิวนะครับ อุปกรณ์เสริมสำหรับการจัดโต๊ะคอมนะครับ ให้ดีกว่าเดิมนะครับ อย่างแขนจับจอจากทาง ERGONOZ ในรุ่นนะครับ Metallic Double ซึ่งมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่ครบถ้วนครบครันนะครับ แล้วก็ราคาคุ้มค่ามาก ๆ เลย แต่ก่อนอื่นผมอยากจะมาบอกถึงข้อดีของการจัดโต๊ะคอมกันก่อน รวมไปถึงนะครับ การเลือกใช้แขนจับจอดีกว่าขาตั้งเดิมๆยังไง จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันต่อได้เลยครับ สำหรับการจัดโต๊ะคอมนะครับ ก็บอกเลยว่ามันเป็นเทรนด์ของยุคนี้จริงๆนะครับ หลายๆคนเนี่ยทำงานนะครับที่บ้านทำงานที่ออฟฟิศนะครับ การจัดโต๊ะคอมเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะได้มีระเบียบนะครับในการใช้งานต่างๆด้วยกัน หลายๆคนก็อาจจะมีอุปกรณ์เยอะด้วยแหละ อย่างผมนะครับทำงานสาย Content Creator โอ้กล้องเกิ้งจอเจอไมค์ลำโพงคีย์บอร์ดแยกนะครับ ถ้าไม่จัดเลยผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะเละในการจัดโต๊ะคอมเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันที่หลายๆคนเนี่ยควรให้ความสำคัญนะครับ ผมเลยจะมาบอกถึงนะครับ ข้อดีของการที่เราเนี่ยมาจัดโต๊ะคอมนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ การที่เราเนี่ยจัดโต๊ะคอมนะครับทำให้ของต่างๆเนี่ยมันมีความเป็นระเบียบนะครับ จะหยิบจับอะไรก็ง่ายนะครับ จะทำความสะอาดก็ไม่ยุ่งยากจนเกินไปนัก จะใช้อะไรต่อๆไปทุกๆอย่างเนี่ยมันก็อยู่ในตำแหน่งที่มันควรจะเป็นอยู่แล้วนั่นเอง ข้อ2นะครับ เรื่องของสรีระนะครับ ergonomic ก็เป็นเรื่องสำคัญ ในการจัดวางหน้าจอคีย์บอร์ดเมาส์เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่หลายๆคนไม่ควรจะละเลยเลย คือไม่ใช่แค่ว่าวางให้มันเสร็จๆไป แต่ว่าควรจะปรับนะครับให้มันใกล้ไกลนะครับ เหมาะกับข้อมือ เหมาะกับแขน เหมาะกับมุมมอง เพราะว่าถ้าเราเนี่ยฝืนใช้ไปนานๆนะครับ เราอาจจะบาดเจ็บได้ แล้วก็ไม่มีใครช่วยเราได้นะครับ นอกจากตัวเราเอง เพราะว่ามันเป็นของที่เราใช้ทุกวันนะครับ เราเองจะต้องมีความตั้งใจที่จัดให้มันถูกสรีระ ซึ่งการจัดโต๊ะคอมเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญทำให้เราเนี่ยไม่มีอาการบาดเจ็บในอนาคต ต่อมานะครับข้อที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของการที่เราเนี่ยสามารถสร้างสรรค์นะครับในส่วนตัวจินตนาการ และก็พลังในการทำงานเนี่ยที่มากยิ่งขึ้นด้วย เพราะว่าเราเนี่ยจัดเป็นโต๊ะคอมสไตล์เรา เราอยากจะวางหน้าจอตรงนี้โดยที่ปรับองศาแล้วเรียบร้อย อยากจะวางกล้องไมโครโฟนคีย์บอร์ดตรงนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีความสุขในการทำงานมากยิ่งขึ้น เพราะว่าถ้าเราแบบวางไม่เป็นระเบียบเดี๋ยววางตรงนู้นทีตรงนี้ที ยิ่งถ้าเรานะครับไปเสียเวลาหาข้าวหาของหรือหาของไม่เจอเงี้ยมันทำให้เราเนี่ยไม่สามารถต่อยอดจินตนาการได้เพราะมัวแต่ไปนั่งแก้ปัญหาที่เราไม่ลงมือทำเองสุดท้ายนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับการจัดโต๊ะคอมเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเพิ่ม productivity ในการทำงานยิ่งขึ้นใช้เวลาทำงาน1ชั่วโมงเหมือนกันเฮ้ยแต่ว่างานเสร็จเร็วขึ้นหรือว่าทำงาน1ชั่วโมงนะครับเหมือนกันแต่ว่าได้งานเพิ่มขึ้นทำให้เราเนี่ยสามารถโหลดกันขึ้นอีกหรือว่าเอาเวลาที่เหลือไปพักผ่อนได้นะครับซึ่งในการจัดโต๊ะคอมเนี่ยมันก็จะประกอบด้วยหลายๆอย่างด้วยกันหลายคนถ้าใช้งานโน้ตบุ๊กแบบผมเนี่ยแบบนี้นะครับผมก็เลือกแหละอย่างแรกอุปกรณ์ที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือตัวหน้าจอแยกเพิ่มขึ้นมาเลยเมาส์คีย์บอร์ดแยกนะครับเพราะว่าทำให้เราเนี่ยมี space ในการเปิดหน้าต่างเพิ่มขึ้นเยอะไม่ต้องคอยสลับ Windows ไปไปมามาสามารถเปิดคู่เลยหรือว่าถ้าใครเนี่ยใช้งานในส่วนของตัวอุปกรณ์ Apple อยู่แล้วแล้วกันยกตัวอย่างเป็นผมแล้วกันเนาะเพราะว่าผมเนี่ยตั้งใจจัดเป็นโต๊ะของผมเลยก็คือมี MacBook 1 จอมีจอ Dell UltraSharp 1 จอมี iPad อีก 1 จอด้วยกันในการทำงานเราสามารถเปิดทุกๆอย่างไปพร้อมกันได้อุปกรณ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้เลยนอกจากนั้นให้มัน beyond ยิ่งขึ้นดียิ่งขึ้นนะครับปกติแล้วหน้าจอคอม โดยส่วนมากหรือทั้งหมดเนี่ยมันก็จะพร้อมกับตัวหน้าจอและก็ขาตั้งซึ่งขาตั้งเองหลายๆรุ่นหลายๆแบรนด์นะครับก็ fix มาปรับอะไรไม่ได้เลยถูกไหมนะครับจะขยับจอทีก็ต้องขยับทั้งฐานปรับก้มเงยไม่ได้หมุนซ้ายขวาไม่ได้นะครับปรับองศา rotate ไม่ได้เลย แต่ถ้าเราเนี่ยเลือกใช้เป็นแขนจับจอ มันก็จะดีกว่าอย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นแบรนด์ ERGONOZ ในรุ่น Metallic Double นะครับบอกเลยว่าดีไซน์เนี่ยมันสวยงามแล้วก็ถูกใจผมมากเดิมๆเนี่ยมันมาพร้อมกับตัวแขนจับจอนะครับ2จอด้วยกันเราจะใส่ทั้ง2จอเลยก็ได้ในกรณีที่เราใช้งาน PC ซื้อจอมาต่อ2จอนี่ก็เรื่องปกติถูกไหมแต่ถ้าใครแบบผมแล้วกันเนี่ยผมซื้อมาเพื่อจะจับจอจอหนึ่งอีกขาอีกแขนหนึ่งเนี่ยผมก็เอาเมาส์นะครับในส่วนของตัวที่รองโน้ตบุ๊กมาขยายการใช้งานเพิ่มเติมแบบนี้ได้ทำให้ผมไม่ต้องมีที่รองโน้ตบุ๊กแล้วผมใช้แค่อันนี้เลยจบเลยซึ่งทำให้เรานะครับมีอิสระในการทำงานมากยิ่งขึ้นอยากจะปรับโน้ตบุ๊กให้สูงให้ต่ำนะครับอยากจะปรับตัวหน้าจอให้หมุนให้ twist ไปไปมาใกล้ไกลเนี่ยก็ปรับได้ง่ายยิ่งขึ้นโดยในส่วนของตัวแบรนด์ ERGONOZ นะครับเขาก็จะมีอุปกรณ์เนี่ยในส่วนของขาจับจอเนี่ยให้เลือกเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 1,110 บาทเท่านั้นเองสำหรับแขนจับจอเดี่ยว แล้วก็มีอีกหลากหลายรุ่น มากๆเลยนะครับที่เราเนี่ยสามารถเลือกซื้อกันได้ตามการใช้งาน แต่ส่วนตัวผมเองผมเลือกเองนะครับที่จะใช้ในรุ่น ERGONOZ Metallic Double เพราะว่าผมชอบในส่วนของตัวดีไซน์เขา มีความขาวตัดดำนะครับ วัสดุก็เป็นโลหะแข็งแรงทนทานโครงสร้างหลักนะ แล้วก็ประกอบด้วยตัวพลาสติกบางชิ้นส่วนด้วยกัน ก็ดูลงตัวดี แล้วก็ยังมีฟีเจอร์ที่ผมชอบอื่นอีกนะครับ แขนจับจอตัวนี้นะครับ สามารถรองรับตัวหน้าจอเนี่ยได้ตั้งแต่ sizing 15 นิ้วจนไปถึง 32 นิ้วครับ แต่ว่าผมเองเนี่ยใช้เป็นจอ 27 นิ้วจากทาง Dell เป็นรุ่น Ultra Sharp U2723QE เป็นจอ 4K IPS ยอดนิยมเลยแบบนี้ ซึ่งมันจะรองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 8 กิโลกรัมด้วยกัน ส่วนอีกขาหนึ่งอีกแขนหนึ่งเนี่ยผมเลือกจะใช้ที่วางแท่นวางตัวโน้ตบุ๊กนะครับแทนที่ลงไปในการใช้งานจริงเนี่ยจัดโต๊ะคอมแบบนี้เลย แล้วก็แน่นอนแขนหนึ่งเนี่ยมันรับได้ 8 กิโลกรัม ฉะนั้นแล้วมันก็เหลือเฟือนะ ส่วนการที่เราเนี่ยเมาส์กับตัวหน้าจอนะครับ ก็ใช้มาตรฐานเลย VESA Mount ทั้ง 75 มิลหรือว่า 100 มิลก็ได้ แล้วแต่ตัวหน้าจอของเรานะครับ แต่บอกเลยว่ามันมีเมาส์ที่รองรับอยู่ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยในการประกอบเข้าด้วยกันเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานแล้วก็แน่นหนา เพราะว่าใช้ในส่วนของตัวพวกสกรูพวกน็อตนะครับ และตัวนี้ที่ผมชอบเลยอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นแขนจับจอแบบแก๊สสปริงที่เราสามารถปรับได้อย่างยืดหยุ่นนะครับ ในการใช้งานขยับไปมาเนี่ยเราเนี่ยออกแรงน้อย ค่อนข้างเรียกว่า จะปรับซ้ายปรับขวาขึ้นลงเนี่ยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรทั้งนั้นแหละ ใช้แค่มือเราในการยกขึ้นยกลงปรับไปปรับมา ซึ่งจากที่เขาได้เคลมเอาไว้นะครับ เรียกว่าก็รองรับการใช้งานกว่าแบบ 20,000 ครั้งอ่ะ คือผมก็เชื่อว่าหลายคนคงไม่ได้มาปรับแบบนั่งปรับกันทุกวันอ่ะเนาะนะครับใช้ทีก็ปรับทีแหละแต่ก็ไม่ถึง 20,000 ครั้งหรอกต่อการใช้งาน แล้วก็ในกับราคานะครับ ตัวหลักที่ผมเลือกใช้งานมานะครับ มันก็จะเป็นแขนจับจอแบบคู่นะครับ ราคาเนี่ยก็อยู่ที่ 3,290 บาท แล้วก็จะมีแขนจับจอแบบเดียวอีกเพิ่มเติมนะครับ ที่วางโน้ตบุ๊กแล้วก็ที่จับกับตัวแท็บเล็ต อันนี้ผมก็เลือกมาติดตั้งเพิ่มเติม เพราะว่า feel ผมเนี่ยเชื่อมต่อหน้าจอ iPad กับ MacBook อยู่แล้ว ฉะนั้นถ้ามันจบได้ในแขนจับจอแค่อันเดียว เฮ้ย มันก็โอเคเลยนะครับ ซึ่งจากที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็จะเห็นว่านะครับ เอ้ย มันดูลงตัวเรียบร้อย และสิ่งสำคัญเลยก็คือว่ามันเป็นสไตล์ผมเลยนะ มันก็ดูไม่รุงรังเหมือนสมัยก่อนที่มีที่วางโน้ตบุ๊กอันนึง ที่วาง iPad อันนึง หรือว่าตัวขาตั้งจออันนึงที่ปกติแล้วมันค่อนข้างดูกินพื้นที่ของโต๊ะทำงานของเรา อย่างไรก็ตามนะครับ ในส่วนของข้อดีมันก็เยอะ ผมลองใช้มาผมชอบนะโดยรวม แต่ บางอย่างก็ต้องบอกตรงๆว่าในการติดตั้ง ผมว่ามันก็ไม่ง่ายเท่าไหร่ละกัน ต้องออกแรงเยอะอย่างสาวๆเนี่ยผมว่าต้องมีเพื่อนผู้ชายมาช่วยกันหน่อย หรือว่าถ้าเป็นผู้หญิงด้วยกันเนี่ยต้องช่วยกันหลายคน เพราะว่าต้องออกแรงในการติดตั้งเนี่ยไขน็อตยึดกับโต๊ะทุกๆอย่างเนี่ยมันต้องแน่นหนาประมาณหนึ่งอะเนาะนะครับมีเครื่องมือด้วยก็ต้องเตรียมเอาไว้พวกไขควง พวกครีมในการยึดจับต่างๆ แล้วก็ในการ set up ผมว่าต้องทำการบ้านให้ดี ว่าเราเนี่ยชอบสไตล์ไหน บางคนอาจจะชอบจออยู่ทางขวามือแท็บเล็ตอยู่ด้านล่าง ตัวเครื่องวางตรงนี้ หรือบางคนอาจจะชอบหน้าจอ 2 จอชิดกันเลยก็มี อันนี้จะต้องลองทำการบ้านกันดู แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ผมบอกเลยว่าการที่เราเนี่ยเลือกใช้แขนจับจอแบบนี้อย่างแบรนด์ ERGONOZ เนี่ยมันทำให้ชีวิตเนี่ยมันดีขึ้นจริงๆนะ มันดีกว่าไม่เคยมี ถามว่ามันไม่มีได้ไหม มันก็ได้ แต่พอมันมีแล้วอ่ะ มันก็อยากจะมีต่อไปนะครับ เพราะดูแลทุกอย่างเนี่ยเป็นการจัดโต๊ะคอมที่ดูลงตัวกว่าการใช้แบบขาตั้งเดิมๆ ขาวาง Notebook แบบเดิมๆ อีกทั้งนะครับ สายไฟเองก็เรียบร้อยดีด้วยนะ ด้านหลังก็มีที่กงที่เก็บเป็นอย่างดี ตั้งแต่ต้นทางยังไม่ถึงตัวปลั๊กไฟต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ทำการบ้านมาดีสำคัญเลยก็คือว่าราคาย่อมเยา ไม่ว่าเพื่อนจะเลือกซื้อเป็นตัวเริ่มต้น ตัวกลางๆ หรือว่าตัวบนๆ แล้วแต่งบ แล้วแต่สไตล์เนี่ย ผมมองว่ามันดูคุ้มค่าไปหมดเลย กับราคาที่มันต่างกัน ซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกซื้อได้ตามสไตล์ของเรานะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจก็ลองไปดูกันได้ที่เพจ Facebook นะครับ ERGONOZ หรือว่าไปที่ Shopee ก็ได้นะครับ เขาก็จะมีพวกส่วนลดต่างๆ ตัวโปรโมชั่นต่างๆนะครับรวมไปถึงมีรุ่นให้เลือกค่อนข้างเยอะมากๆด้วย ยังไงใจเย็นๆ ค่อยๆเลือก ค่อยๆกดสั่งซื้อนะครับ แล้วก็ทำการบ้านให้ดีว่ารุ่นไหนมันเหมาะกับเรายังไงบ้าง ก่อนจากกันไปนะครับ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรบ้างกับการที่เราเลือกใช้ขาจับจอ ก็แชร์ก็บอกกันได้นะครับ ปิดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ชวนพูดชวนคุยกันได้เช่นเดิมนะครับสำหรับในคลิปนี้AdminPongขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ